ใช้ไม้ซ่อม
มันมันหายไปไหนแล้ววะ
ใช้ไม้สอบดิพี่
ไม่มีดิไม้อยู่บนเรือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวางไงอะ ไม่เห็นมีใครเลย
แล้วเขายิงเราอ่ะ
เนี่ยของเราอยู่เนี่ยของเราอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวยุดมา
เฮ้ยมีมีโหกระดูกเต็มเลยโหกระดูกเต็มเลย อืม อืม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยซอยไข่แน่ ซอยไข่แน่ ซอยไข่แน่โบ ซอยไข่แน่ อืม ซอยไข่แน่ ซอยไข่แน่โบ อืม นี่ไง double kill
เฮ้ยทำไมมันไล่ผมอ่ะ
double kill อุ้ยเฮีย
มาดิ
อืมเอาดิ
มาดิ วัดเหรอ รู้หมด
ดาบก่อน พี่ใช้มีดฟันเหมือนกันโอเคหมด มีของอะไรให้ให้ดอยบ้างเนี่ย
อะไร ยุทธกำลังมานะดิวไฟเฝ้าของของเราไว้หน่อยนะ
เนี่ย ทำให้อยู่ดีๆดนตรีก็ตื่นเต้น
อย่าบอกนะว่า
อุ้ยอะไรโดนอะไรอ่ะ
พี่โอม
โอ้เต็มเลยโอ้เต็มเลย
ช่วยยิงอยู่ โอ้ยโอ้โหผมก็เต็มเหมือนกัน
อุ้ยมีปืนด้วยเหรอมีปืนด้วยเหรอ น้องมีปืนด้วยเหรอครับน้องน้องมีปืนด้วยเหรอ อ้าวตาย โอ้ชุบหน่อยโคก อยู่ชั้นหนึ่ง ไปไหนอ่ะ
กำลังพายเรือไปเอาของ ยากจัด
ตื่นดิ
แล้วตื่นละ
ข้างบนมีกระสุนให้เติมนะ
โอ้คนติดอยู่ตรงไหน
เจออะไร
อยู่ตรงไหนนะโคก
เนี่ยอยู่ตรงผมเลย
มาแล้ว โอ้ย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 เพียบเลยโอ้ยโอ้ยโดนกระดูกกันดูด
กระสุนอยู่ตรงผมเลย
กระดูกกัดตูด
ยุดมายุดมายุดมาเร็ว
มาดิกูฟาร์มเวลไอ้น้องไอ้น้องฟาร์มเวลไอ้น้อง ไอ้น้องฟาร์มเวลไอ้น้อง ไอ้น้องพี่ฟาร์มเวลน้อง น้องพี่ฟาร์มเวล ตาย
อุ้ย
ตกลงเรามาทำอะไรกันที่นี่วะ เฮ้ยของหล่นเต็มเลยโฟกแต่เราไม่มีเรือแล้วดิ
ใช่ใช่ ไม่ยุดมาแล้วไง
ถุงถุง ถุงตังหล่นเต็มเลยอะ ดอกตังเหรอ
ไม่แต่ผมยังโดนไล่ไม่หยุดเลย
ยุดมาย่างยุด เอาสเอาสมองเอาไอ้ซ่อซ่อซ่อสมองก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวพี่เอาเรือมารับ
ได้พี่ผมบู๊เติมกระสุนเรื่อยๆอยู่
ยิงของมายุดยิงของไป
ยิงไปยิงไปเดี๋ยวพี่เอาเรือมารับ
โอ้ยถัง
เออยิงเออยิงยิงเก็บแล้วเก็บของเข้าไปในเรือดิ
เนี่ยนางเงือกไปไหนวะ
โอ้ผมตายผมโดนถังระเบิด
อ้าว ชุบดิให้เพื่อนไปชุบดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเกิดเรืออยู่แล้วไง
ยุดยิงถังดิ
เอานึงเอาของก่อน มีแต่ที่อะไรก็ไม่รู้
มันก็ทิ้งไปเลยอาหารน่ะ
A few moments later.
กลับไปเรือเรากันหมดแล้วเหรอ
ใช่
ขับมาหาพี่ดิ ของเต็มเลย
ผมเก็บของกู้กู้ของมา กู้ของกู้ของ กู้ของ
กูของตรงไหนวะ
กู้ของในที่ของเราไงพี่
ที่เรือเราจมเมื่อกี้
ใช่พี่
มันต้องมีอะไรมากกว่านี้เนาะพี่
อืมพี่ก็วางกันนะ
น่ะสายมือก็มีกะโหลก
มันเป็นเกาะโจรสลัด
หมดยังยศ
หมดละ
เรือเล็กอะ
เอาเรือเรือเรามาอยู่นี่แล้วเหรอใครขับมา
ยุดเข้ามายุดตาย
ยุดขับมา เดี๋ยวยุดเก็บเรือเล็กก่อนเดี๋ยวเก็บเรือเล็กก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาอะไรอ่ะดิว
เอ๊ดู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  ดูคนพายดิ
เฮ้ยได้ยินเสียงปืน
ผมผม
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว
ผมยิงผมยิง
เออไม่ถึงไม่ถึงยุดยุดเอาพายดิ ทำไมเรือมันเป็นอย่างนี้อะ ที่ยุดยิงจนจะพังแล้วว่ะยุดมีไม้ปะ
ต้องไปดูในเรือ
เออ
แล้วยิงทำไมอ่ะ อายุยิงเรือ
มันจะเอาของในเรือไง มันยิงของในเรือเล็กไป ไม่รู้ทำไม
มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้กะโหลกมันหายไปยังอะ
ทำไมเรือเรามันไม่
กะโหลกมันยังไม่หายเลยอ่ะโหมันต้องมีอะไรพี่วะ
แต่มันหายเรืองแสงแล้วอะ
ยังหรือว่าไม่ใช่เกาะนี้หรือว่าเกาะหลังนี้ ลงเรือลอยลอยลอยลองไปปะล่ะ เอาขึ้นเลยนะ
พี่โฟขึ้นมายังอ่ะ
อย่างเดี๋ยวให้โฟก
ยังเลย
ให้โฟกสำรวจก่อนนี้ไปก่อนเดี๋ยวมารับ
ไม่ผมบู๊อยู่ดิแม่งไม่มาไม่หยุดเลย
ผมว่ามันคือที่ฟาร์มตัง
มันไม่ใช่ตังค์นะมันเขียนว่ามันเก็บแล้วมันได้กระสุนนะ
มันมีกระถุงกระสุน
ถุงกระสุน เฮ้ยดีว่ะเรือเราไม่ไม่มีนี่แหละไม่มีรอยรั่วแล้ว
เรือใหม่อ่ะ
เรือใหม่เรือใหม่
อ๋อรอยรั่วเยอะยิ่งยิ่งเลอะยิ่งเลอะอะไรนะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ไม่ก็ดีนะ แค่เนี่ยเนี่ยมันมันก็ลอยตรงหลังก่อนนะ ใช่ปะ
เกาะนี่แหละพี่คือเกาะนี่แหละ
ลงไปเดี๋ยวเวลา ไม่ยิงเลย
ผมยิงเรือฝั่งนู้นนู่นอะไกลๆอะ
โอ้
เฮ้ยปืนใหญ่นี่ยิงไกลมากเลยนะ
โฟกโดดมา แล้วยิงยิงยิงโฟกกลับมาดิเร็ว ยิงโฟกกลับมาดิ
ที่มันหันมามันหันมาหาผมมันหันมาหาผมไหม
เกาะเกาะอ่อนมา ยิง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 โฟกกลับมาดึงดึงดึง
ไม่ถึง ไม่ถึงแล้ว
ยิงโฟกกลับมามันมันยืนแล้วนะ
หักแล้วหักคอแล้ว
ไม่ได้แล้วนะมันต้องเอาไอ้นั่นออก
ทอดหมอ
ถอดสมอง ทอดสมอเทเสมอ
มาไม่ต้องแล้ว
ชนหิน
ทอดเดี๋ยว
ออกขวาพี่ออก
ก็ทอดดิทอด
ทอดแล้วทอดแล้วทอดแล้ว
ชนชนที่อะไรทอดสมอแล้วน้องตื่นเต้นอะไรอ่ะ
เออ
หลังเราเรือมา
เอาสมอขึ้นเลย
อ่ะ เอาถังกูไป
เอาอะไรแปะ <laughs>
เมื่อกี้เห็นว่าหลังเรามีเรือมา
เราไปตรงท้องฟ้า
ไปเลย
ท้องฟ้าได้เลย เอาไปไป
อ้าว งูอยู่ปะ
อยู่ละ
อ้าวแล้วกงอ่ะ
ไปด้วยเลย
กงงูหาย
กงอยู่นี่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 
มีงูปะ
งูไม่มี
มีงูเกาอ่ะ
นี่ขวามือเรือมาหาเรา
นั่นแหละไอเรือยีบียับยาปักไอ้กูจะไปตรงนั้นแหละปิดไฟปิดไฟวันนี้ปิดไฟหน้าเรือ หน้าเรือเราปิดไฟอะไร
อย่างนี้ก็ต้องเตรียมกระสุนพิเศษสินะ
อุ้ยสองลำเหรอ ลำเดียว
ลำเดียวเปิดไฟทั้งลำเลย ไอ้ใบข้างหน้าได้เอาลงปะล่ะ
พี่หักขวาหน่อย
ขับหนีเราอ่ะ หืมใครยิง
เอาไปตรงกลางลงให้หน่อย
ไปกลางลงเหรอ
เออเรานี้ไปที่เที่ยวพอ
ไป
A few moments later.
มันจะยิงเราแล้วมันหันมาอย่างนี้
หวานเจี๊ยบ เราจะตายพร้อมกันวันนี้ขอให้ทุกคนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วม รบกับทุกคน
เอาหมวกใช้หมวกเก็บใช้หมวกเลย
เตรียมฉมวกเลยเตรียมฉมวก
อีกแล้วปืนใหญ่ไม่มีกระสุนสักบอกอีกแล้ว
เตรียมฉมวกยิง ยิงฉมวกยิง
เอ้ง
ยิงไม่โดนละ
โครงกระดูกทิพย์ด้วยว่ะ แพ้ดาบมันเขียนว่าแพ้ดาบแต่ความกระดูกฝ่าได้
ตันแตกกับตันแตก
ใครแตก ไอ้แพ้
ดิวบูอ่ะ ดิวบูคนเดียวเลยว่ะ ดิวเรือ มาดิดิว
แล้วปลามันเกิดอีกแล้วเหรอ
เกิดเรื่อยๆมันเป็นไอ้นี่
ไอ้นี่เป็นงูเหรอ
เออดิวอยู่เรือนู่นอ่ะ
กลับมากูอ่ะ ไอ้โฟมโฟมหักไอ้นี่ไอ้โฟมไอ้โฟมถอดสมอดิพี่ได้กลับลำ ต้องขึ้นเลยถอดสมอแล้วก็ขึ้นเลย ลงมา อะไรอ่ะ
เอาเรือจมดิ
อ้าว
นี่ใครลงมาดิว
โอ้โห
เออ
โอ้โหเรือจม
เอ้า
จมอ่ะ
ไม่ได้แล้วมึงวิดดิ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 
กูไม่อยู่กูไม่อยู่
ไม่ทันแล้ว
พี่อยู่บนเรือเล็ก
ที่มาเกาะกระโดด ที่พี่พวกพี่อยู่กันเลย
มาออกเรือออกเรือ
อายุมาเอาลูกไฟข้างล่างเนี่ย นี่ลูกไฟตรงพี่น่ะเออเอาลูกไฟไปแล้วไปเรือเลย
ถ้าพี่ถ้าพี่ยิงนางเงือกจะเป็นไรปะวะ
มันตายด้วยเหรอ
บอก
ไม่รู้อ่ะ ถอดหมอแล้วนะ
หนังเหนียวกันด้วย
ใครจะบังคับเรือ
มึงไง
ยุทธเหรอ
เออ ผมบังคับเอง
ตายไปเรือลงแล้ว
มันยังวนอยู่แถวเรานะไอเรือสามใบอะ เรือไอเรือโดนพิษอะ
สายเต็มกำลังสายเต็มกำลัง
แป๊บนึงแป๊บนึงรอข้ามก้อนหินนี้เนี่ย เออ
เอาไปเดี๋ยวที่บอก บังให้หมดเลย ผมดูทางให้ เลี้ยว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 
ด้วยปล่อยด้วยปล่อยด้วย
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
ยามเลย
ตรงยาวตรงยาว
โอ้ไม่รู้จัก
เอาเรือเข้านะ
ตบกูยังลูก
อ่าพี่
ต้องทำไง
ไปข้างใต้เรือพี่
เตรียมท่า
ถังลูกปืนใหญ่อยู่ช่วยเก็บดิยุทธถังลูกปืนใหญ่เนี่ย
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวจะปิดแล้ว
อ่ะลูกเป็นใหญ่อะอยู่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวจะปิดแล้วเฮ้ยพี่ว่าไม่ต้องเก็บหรอกเสียวเลยยิงเลยปะเติมจะปิดแล้วอ่ะโฟก
ได้พี่ อ๋อ
เลย ล่างๆไปเลยล่างๆไป
เฮ้ยมันหักไม่ได้เฮ้ยเอ้า พี่ดึงเลยพี่ดึงเลย
<laughs> ดึง สายมือดึงหน่อยดึงหน่อยดึงมันหน่อยดึงเรือมันหน่อย ดึงเรือมันหน่อย เออยิงมันยิงมันยิงมันเดียวสลิปอยู่
ยาก
กระสุนไฟ
ยิงข้างล่างก่อนยิงข้างล่าง
กระสุนไฟ
ยิงข้างล่างก่อน ยิงยิงข้างล่างก่อนให้เรือมันทะลุก่อนเออสวย
กระสุนไฟ กระสุนไฟ บอมเบอร์บอลบอมเบอร์บอล
ยิงข้างล่างก่อนยิงข้างล่างก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวดูเรือก่อนเรือพัง เฮ้ยอุดเรือหน่อย เฮ้ยไม้ไปไหนหมดนะไม้ เออเฮ้ย เรือรั่วเรือรั่วช่วยปิดน้
พี่เลี้ยวไปหามันพี่เลี้ยวพี่กำลังเลี้ยวไปหามันนะ อยู่ซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
น้ำหมดละ
ำเดี๋ยวเรือต้องมานั่งอุดอีกแล้ว
นี่มันยิงไปเรือลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงน้ำรั่ว
โอเคไหม สวย
นี่ไงปลาไฟใส่ด้วย
โอ้ยข้างบนเลย อืม ปลากล้วยใส่ด้วย
กระสุนลูกโซ่ กระสุนลูกโซ่ กระสุนลูกโซ่
น้ำหน่อย
โซ่ อืม
เฮ้ยสวย
อืม
โอ้โหยิงสวยจัง
อืม อืม
นี่ลองเลี้ยวไปหามัน
อืม
เฮ้ยไฟไหม้ข้างบนน่ะ
อืม ดึงฉมวกต่อติดแล้ว
หน้าหน้าเรือเราไฟไหม้หน้าเรือเราไฟไหม้ ทั้งหมดยังดึงอยู่ปะ
ตายโดนทีเดียวเลย
A few moments later.
มาแล้ว
หน้าเรือหน้าเรือชนมันชนมัน อ้าวมันจมเหรอเอ้ยมันหนี ไอ้เหี้ยมันหนีไอ้โฟก
ไหน
อ๋ออ๋ออ๋อไฟไหม้เฮียเลยนะ
มันดำน้ำหนีไปเลยถามอยู่ดิ
ใช่
แห่มันทำแห่แห่ได้เหมือนกัน
จะขึ้นไปอีกเนี่ย ทำไมเรือลำท้ายท้ายกระดกกระดกวะ
ใช่ยิงเลย เฮ้ยอ้าว
อ้าวใครทำอะไรอ่ะ
อ้าว อ่าได้อ่าได้
กัปตันจมเรือ
แล้วไม่ชุบเลยแล้วยังไม่ชุบอีกแล้วยังไม่ชุบ